คุณณัตยาคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญเลยนะคะของพี่น้องคนไทยทั้งประเทศนะคะกับวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ ค่ะ
28 กรกฎาคม 2566 ค่ะหลายๆพื้นที่นะคะก็ได้มีกิจกรรมกันตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะแล้วก็คุณผู้ชมนะคะสามารถ
ค่ะ
ร่วมลงนามถวายพระพรได้นะคะทางสำนักพระราชวังค่ะก็ได้เปิดเว็บไซต์
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
www.royalthailand.th นะคะก็สามารถร่วมลงนามได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้นะคะเช่นเดียวกันค่ะในส่วนของจังหวัดยะลาเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานั้นนะคะพสกนิกรชาวไทยค่ะร่วมกันทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา
ค่ะ
28 กรกฎาคม 2566 ค่ะ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะนายสุพจน์รอดเรืองณหนองคายผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2566 พร้อมด้วยคณะสงฆ์จำนวน 10 รูปสวดเจริญพระพุทธมนต์และร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรจำนวน 72 รูปโดยมีหัวหน้าส่วนราชการจิตอาสาพระราชทานประชาชนเข้าร่วมในพิธีอย่างพร้อมเพรียงค่ะเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหลังจากนั้นนะคะประธานในพิธีได้ถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินเพื่อแสดงถึงความมุ่งมั่นที่จะเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินปฏิบัติหน้าที่ตามรอยพระยุคลบาทในฐานะข้าของแผ่นดินให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประชาชนและประเทศชาติค่ะขณะที่ห้องประชุมสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานีนะคะนางพาติมอสดียามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนำส่วนราชการประชาชนชาวไทยมุสลิมร่วมจัดพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการค่ะพร้อมร่วมกันถวายพระพรชัยมงคลและร่วมกันกล่าวดูอาขอพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาค่ะ
ค่ะขณะเดียวกันนะคะที่โรงเรียนนราสิกขาลัยอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานนำส่วนราชการที่เกี่ยวข้องประชาชนร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์จำนวน39รูปถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและแสดงออกถึงความจงรักภักดี ในส่วนของพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ที่หน้าสนามเมืองนครศรีธรรมราช นายอภินันท์เผือกผ่อง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้นำส่วนราชการพี่น้องประชาชนค่ะ เข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน 81 รูป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะได้นำกล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมแสดงออกถึงความมุ่งมั่นที่จะเป็นข้าราชการที่ดีตามรอยพระยุคลบาทในฐานะข้าของแผ่นดิน ให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประชาชนและประเทศชาติสืบไปค่ะ ในพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ก็ได้จัดกิจกรรมเช่นเดียวกัน บริเวณริมเขื่อนแม่น้ำตาปีอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี นายวิชวุฒิจินโต ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนำหัวหน้าส่วนราชการประชาชนในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ร่วมทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แด่พระสงฆ์นะคะ 72 รูปค่ะ ทั้งนี้ก็มีผู้นำศาสนาคริสต์และก็อิสลาม ร่วมถวายพระพรชัยมงคลตามหลักของทั้งสองศาสนาอีกด้วยค่ะ ก็เป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี
ค่ะนอกจากนี้นะคะในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตค่ะที่ลานอเนกประสงค์ศาลากลางจังหวัดภูเก็ตนายณรงค์วุ่นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะคะนำส่วนราชการข้าราชการและประสบนิกรชาวภูเก็ตร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์50 รูปเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลซึ่งบรรยากาศค่ะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยหลังจากนั้นประธานในพิธีกล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีของแผ่นดินประจำปี 2566 โดยผู้เข้าร่วมพิธีนะคะร่วมกล่าวคำถวายสัตย์ปฏิญาณและร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงสดุดีจอมราชาโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ